สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพี่แป้งชมจะพาน้องๆไปรับของฟรีทั้งหมด สาม ชิ้น ใครที่ยังไม่มีทำตามคลิปพี่แป้งได้เลย อย่างแรกจะเป็นหัวกาน้ำแบบนี้บอกเลยว่าโคตรเท่เลยอะ และชิ้นที่สองก็จะเป็นเสื้อแบบนี้นะคะน้องๆบอกเลยว่าเข้าเซ็ตกันอย่างแน่นอนนะโอ้โหบอกเลยว่าเล่นทีเดียวกันได้ทั้งสามอย่างเลย มีเสื้อแล้วก็ต้องมีกางเกงใช่ไหมล่ะบอกเลยว่ากางเกงก็เท่นะเอาไปแต่งตัวนี่โอ้โหบอกเลยว่าหืมโคตรหล่อเลยอะผู้หญิงก็ใส่ได้นะคะ เข้า map ตามพี่แป้งมาเลยเดี๋ยวพี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปเหมือนเดิมนะคะ มันอาจจะใช้เวลานิดหน่อยแต่บอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆเลยค่ะ เดี๋ยวพี่แป้งจะสอนอย่างละเอียดเลย เมื่อน้องๆเข้า map มาแล้วนะคะ ให้น้องๆมาตรงนี้เลยที่เป็นรูปกล่องของขวัญแบบนี้นะคะ กดเข้าไปเลยค่ะ จากนั้นกรอกรหัสคำว่ายูนิคอร์นตามพี่แป้งได้เลย ต้องเป็นพิมพ์เล็กเด้อ จากนั้นกดรถนะคะแล้วน้องก็จะได้แว่น วี อาร์ แบบนี้มานั่นเอง จากนั้นให้กดกลับไปหน้าแรกค่ะน้องๆ แล้วก็ไปแต่งตัวกันกดตรงชุดนะคะคำว่าใบหน้านะคะน้องๆ ให้เปลี่ยนจากแว่นตาที่เราใส่เป็นแว่น วี อาร์ ที่เราได้มาจากเมื่อกี้นั่นเอง พอเราใส่แล้วนะคะน้องๆสามารถแต่งตัวได้นะคะ อยากแต่งตัวแบบไหนก็แต่งได้เลย แต่งเสร็จแล้วก็กดกลับได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะน้องๆมาที่การฝ่านะคะหรือปุ่มสีเหลืองตรงนี้นะคะภาวนาให้น้องๆนะพยายามเข้าออกนะคะ ได้ map เดียวกับพี่แป้งนะคะน้องๆ มันจะง่ายเพราะพี่แป้งจะ guideline ให้น้องๆหมดเลย แต่หากน้องๆเนี่ยไม่ได้เข้า map เดียวกับพี่แป้งก็ไม่เป็นไรค่ะ ดูวิธีการเล่นก็พอ แนะนำให้น้องๆนะคะ เปิดเซิร์ฟวีเล่นคนเดียวนะคะ เพราะถ้าหากเล่นกับคนอื่นปั๊บมันจะวุ่นวายมากๆ มันจะหาของยากค่ะ เปิดเซิร์ฟวีไปเลยค่ะ เซิร์ฟฟรีเด้อ กดไปเลย เมื่อเราเข้ามาแล้วนะคะน้องๆจะถือปืนอยู่อย่างนี้นะ แต่ไม่ต้องไปลั่นไกใส่ใครนะเพราะไม่มีใครยิงด้วยนะคะน้องๆเพราะเราอยู่คนเดียวนั่นเอง ภารกิจของน้องๆนะคะต้องตามหาสัญลักษณ์ยูนิคอร์นนั่นเองนะคะน้องๆเดี๋ยวพี่แป้งจะพาไปดูค่ะว่าสัญลักษณ์ของยูนิคอร์นเนี่ยมันเป็นรูปร่างหน้าตายังไงถ้าน้องๆเข้า map เดียวกับพี่แป้งก็ให้เดินตามพี่แป้งมาได้เลยค่ะอ่ะเดินมาตรงรถบรรทุกนะคะน้องๆแล้วก็กระโดดขึ้นมาตรงนี้นะคะ ตรงซอกเล็กๆ ตรงนี้นะคะ จะมีนี่ เรายืนค้างไว้นะคะ มันจะสแกนอัตโนมัติ นี่จะเป็นสัญลักษณ์ของยูนิคอร์นค่ะ เราต้องหาสัญลักษณ์ให้ครบนะคะหกอันนะคะน้องๆ เดี๋ยวพี่แป้งจะพาไปดู กระโดดลงมาจะมีถังสีแดงๆ สีเหลืองๆส้มๆ ตรงนี้นะคะ กระโดดลงมาเลย จากนั้นนะคะน้องๆ มาที่ตึกตรงข้ามนะคะ นี่ แล้วก็เดินขึ้นมาด้านบนแบบนี้นะคะ จะเจออีกสัญลักษณ์หนึ่งนะคะตรงข้ามกันนี่ อยู่ตรงแท้งน้ำนั่นเองก็สแกนได้เลยจ้า เรามีทั้งหมด สาม อันแล้วนะ เดี๋ยวจะพาไปดูว่าอันที่สี่อยู่ตรงไหน อยู่ตึกตรงข้ามเลยค่ะอยู่ตรงแท่นตรงนี้นะคะ นี่นะคะน้องๆ มันจะมีให้เรามารวบรวมสัญลักษณ์อยู่นี้นะคะ มันจะเป็นรูปยูนิคอร์นนะคะน้องๆ สมมติน้องๆหาได้สี่ตัว เฮ้ย มันต่อกันแล้วไม่เป็นรูปยูนิคอร์นเนี้ยไม่ได้นะคะ พยายามหาให้ครบหกตัวนะคะ เดินตามพี่แป้งแบบนี้มาพี่แป้งจะเจอตัวที่ห้า สมมติน้องๆมีสี่ตัวแล้วมันต่อกันไม่เป็นรูปยูนิคอร์นเนี่ยมันก็ไม่ได้ไง เออ อันนี้ก็คือตัวที่หกนะคะน้องๆ เดี๋ยวพี่แป้งจะต่อให้ดูค่ะว่าต่อแล้วสัญลักษณ์มันจะเป็นยังไง อ่ะ พี่แป้งมาเอาตัวที่เจ็ดแล้วฮึบ นี่อยู่ตรงนี้นะคะ ตรงข้ามกันเลยนะคะน้องๆ อ่ะพี่แป้งจะต่อกันให้ดูนะคะว่าหัวปีกขานะคะ นี่หาขาก่อนขาอยู่ไหนเนี่ยอ่าต่อครบแล้วเรียบร้อยนะคะ ขาซ้ายขาขวานะคะ จากนั้นก็รอมันโหลดนิดนึง เขาจะวาร์ปเราไปอีกอันนึงนะคะ ภารกิจต่อไปไม่ยากนะคะให้เดินตามตัววีมาจากนั้นให้น้องนะทำการยิงซอมบี้ให้ครบทุกตัวนะคะชีวิตน้องๆก็จะมีตามรูปหัวใจนี้เลยพอยิงเสร็จแล้วก็เดินตามรูปตัววีไปเรื่อยๆนะคะพยายามยิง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 ไปนะคะน้องๆถ้าน้องๆตายหมดเนี่ยก็ต้องเริ่มใหม่หมดเลยเด้ออ่ะพอมาถึงตรงนี้นะคะสถานที่ใหญ่จำไว้นะคะน้องๆเยอะมากๆเลยซอมบี้ก็ยิงให้หมดแล้วเดินตามตัววีมาเรื่อยๆเลยค่ะจากนั้นเราก็ยิงไปยิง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 นะคะน้องๆตามทางมาเลยจากนั้นเขาจะพาเรามาในเมืองเดินตามตัววีมาอย่างที่พี่แป้งบอกเลยพยายามขึ้นรถนะคะน้องๆจุกเราอยู่ที่สูงกว่าเราจะยิงได้ง่ายกว่านะคะในเมืองบอกเลยว่าซอมบี้เยอะมากๆเลยค่ะอ่านี่พี่แป้งใช้เวลาเล่นค่อนข้างนานนะคะประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะน้องๆก็พยายามเล่นกันนะอ่ะเราเดินมาถึงจุดหมายนะคะเขตปลอดเชื้อน้องเดินตรงมาเลยจะมีสัญลักษณ์ยูนิคอร์นอยู่จากนั้นเดินทะลุมาได้เลยค่ะเราจะเจอกาน้ำอยู่ตรงนี้ว้าวเราก็ได้มาแล้วเรียบร้อยนะคะมันจะขึ้นด้านล่างขวามือว่าเราได้กาน้ำและครบเซตสามอย่างแล้วค่ะไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะแค่ทำตามคลิปพี่แป้งยิงซอมบี้มาเรื่อยๆนะคะกดตัววีเหมือนเดิมจ้าเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าเราได้ของจริงไหมหลังจากดูคลิปพี่แป้งไปดูกันเลยค่ะ ว้าวว้าวเราก็ได้มาแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นหัวกาน้ำนะคะกางเกงแล้วก็เสื้อบอกเลยว่าใครที่มีแล้วขออภัยด้วยนะคะน้องๆใครที่ยังไม่มีก็ทำตามคลิปพี่แป้งเลยค่ะพี่แป้งสอนละเอียดมากยังไงก็ไปดูกันนะ